<laughs> โอเค
มันฟังรู้เรื่องแต่ว่ามันไม่พูด ฟังเล่าก็รู้เรื่องแต่ว่าว่าไม่ได้
เดี๋ยวนะ
อ่าลูกลูกแกลูกแกลูกแกก็ ลูกแกก็ ก็ ฮะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อิงกระทิง
อะไรจริงๆวะ
อิงกระทิง
อะไรจริงๆนะเล็กอะไรจริงๆจริง
อิงกระทิง
อิงกันที่
ดูเด้นะลูกแกก็ลูกแกก็ไม่ไม่รู้เด้
มันบอกว่า
อ๋
อ่าหอม
อลูกแกก็
ทำคือหลายสนิท
พวกฉันแป๊บ
เขาคือลายสเน็กเดี๋ยวเบื้องจำประแดกสเน็ก
อะไรนะไอ้อย่างก็พูดอย่างก็พูดอะไรนะ อ่าว่าเด้ ว่าเด้ ฮะ
เออน่าเกลียด
อะไรนะ ว่าเด้ว่าเด้
ดัดประแดก
พอทานข้าวเขาไหม
ต้องถามมามักดัดดัดประแดกมาอะไร ต้องเรียกผสมภาษาอังกฤษกับภาษานอร์เวย์
อ๋อเหรอหรือว่าพูดอะไรนะ
น้ำมูกไหล น้ำมูกไหล <laughs> เสียงไม่ใช่นี่ <laughs> บางทีเรามองมันว่าใหญ่เราไปเก็บมันก็น้อย บายบาย แซ่อะไร เฮ้ยมันเจออะไรดูสิซ้อมเจออย่างพี่น้องไหนไหนไหน โอ้ยมันขึ้นอย่างนั้นขี้ไข่ สเน็กนั่งทำ music อยู่ในป่ากระเทียมพี่น้อง
Music อะไร เพลง music อะไร
music เพลง
เพลงอะไร
เพลง เดินนางเดออาดาวดูดิ เพลงอะไรอ่ะ โกโกวา
ที่หนูอยากได้
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ใช่นี่ไง <laughs> Yeah จีซอนเต้นให้ดูหน่อยดิ I dance.
Dance
Can you dance? เอาไหนเต้นให้ดูดิโอ้โอ้ <laughs> นี่เหรอท่าเต้น <laughs> อันนี้ลองเต้นให้ดูดิ เต้นบนกิ่งไม้เลย ยืนดีๆนะจ๊ะไม่งั้นเจอ ชุดโกโกวาที่ <laughs> เออนี่นะดูพี่เนกเต้นเออ อาจีซอนเต้น เนี่ยชุดโกโกวา ชุดโกโกวาชุดโกโกวา
ชุกุกุวา
<laughs> ดูจีซอนดูจีซอนเห็นอะไร ระวังโต๊ะกันจีซอนจีซอนจะขึ้นไปเต้นติ เออ เออจีซอนเน็กดูจีซอนทำแบบซีสเน็กเออสุดยอดเออสุดยอดเลย